อ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะให้มาดูคลิปนี้นะฮะเขาบอกว่าเอ๊ะทำไม พวกสามกีบเนี่ย นิสัยไม่ดี คือเป็นการคำพูดของ สลิมอ่ะต้องแบ่งอย่างนี้ระหว่างสลิมกับสามกีบจะได้เข้าใจง่ายๆ สลิมเนี่ยเขาบอกว่า สามกีบเนี่ยนิสัยไม่ดีชอบเผาบ้านเผาเมืองทำลายทรัพย์สินของตำรวจ ทำลายทรัพย์สินของแผ่นดิน ชอบใช้ความรุนแรง แต่นี้มันมีคนส่งมาให้ผมดูเนี่ยผมก็อ่ะให้นำเสนอให้หน่อยเอ้าเอาไปดูเลยว่า มันมีตัวอย่างมาจากกปปสหรือเปล่า ก็เลยทำให้น้องๆคณะราษฎรหรือสามกีบเนี่ยทำตามหรือเปล่าเอาไปดูภาพครับ
ขอบคุณพี่น้องที่มาสู้ร่วมกัน เราจะไม่ทิ้งกันเรา ห้ามถ่ายรูปนะครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
โอ้โห ดูแล้ว ดูแล้วโอ้โนโอ้โนโอ้โนนะฮะอันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งภาพนี้มาให้ดู เห็นหรือยังครับถ้าบ้านเมืองเรา ลงถนนกันได้นะฮะ ก็จะเป็นความวุ่นวายอย่างนี้กับประเทศชาติครับ สามกีบเนี่ย เห็นว่ากปปสลงได้ตัวเองก็ลงได้แต่พอ เกิดการปะทะกันรุนแรงอย่างเงี้ยต่างชาติก็ไม่มาลงทุนแล้ว มันจะเวียนวนกัน ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะฮะท่านผู้ชมจริงนะ เดี๋ยวพอสมมติเราเลือกลุงตู่ ลุงตู่บริหารไม่ดี ก็ออกมาข้างถนนกัน เกิดความวุ่นวายของประเทศสมมติลุงตู่ไป มีนายกใหม่มา พวกสลิมออกมาอีกแล้ว สลิมก็มาทำอย่างเงี้ย ดังนั้นทั้งสามกีบทั้งสลิมเนี่ยผมว่าอยู่อยู่ในความที่แบบว่าสงบ อย่าออกมาแล้วให้ไปสู้ในสภาดีกว่า แต่ต้องแก้การเลือกตั้งไอ้รัฐธรรมนูญกฎหมายเนี่ยสำหรับสว ที่สามารถเลือกนายกได้ด้วยนะแล้วก็ให้ให้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีได้ด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าแก้กฎหมายสองอย่างนี้ได้ผมว่าไปได้สวยฮะ